ครับผม มาเข้าสู่วันที่2ครับ คลิปที่3ครับวันนี้ มาดูปลาครับวันนี้ หนองใหญ่ครับวันนี้ น่าจะเอาให้เสร็จวันนี้ครับ เดี๋ยวไปรอรับชมครับไปกันเลยครับไป
ขวานเป็นลาบเป็นที่ทุกตัว
ครับกำลังจับครับ
ทั้งมันตองตายทั้งสโน
เข้าสู่วันที่2ลงคลิปที่3ครับ
ต้องมาทายใกล้ๆ
นู่นครับ
เลยสัมผัสเลย
ปลาหัวลอย ลอยหัวเต็มครับ
นะครับตลาดบอกปลาไม่ทันเลยวันนี้ เร่งเอาปลาอย่าเลยปลาขายดีครับช่วงนี้
โอ้นครับ เข้าคอนโดครับ เพิ่งสูบอ่ะนะ ปลาขาว ประมาณโลครับ ไหนโชว์เลย
ไอ้เสร็จยกโชว์ยกโชว์เสร็จ
โอ้ยไม่เห็นหรอก ไกลไกลครับ ซูมเข้าไปใกล้ กล้องยังซูมไม่ได้ครับ
ได้เลย
ครับจะเอาขึ้นแล้วครับ
เอา ง่าคอนโดยังไม่เป็นจังสั่นแสดงว่าเสียกรุดได้เนี่ย มันมาสีเข่าอย่างนั้น
<laughs> เพราะเก่าแล้วสีขึ้นฟ้าเลย
เสียกดึงข้างล่างมันรุดเลยนะ ไม่ผู้ใดมัด
เข้าข้างเดียว
นั่นไม่ทันอะไรพูดเลยมันโดดเข้าเองกันนะบอล
โอ้
มันจะปลาขาว
นะครับ ปลาขาวล้วนๆ ปลาสร้อย
ปล่อยมันรอดอยู่ มันจะไปมัดไหมไปแจงไหมต้องมัดดึงลงไปข้างล่าง
โอ้ ข้าวกำผ้าแล้วนี่
โอ้ตะลิตนไม่เงี้ยนั่นเห็นไหมมัดขนาดมัดจำไว้แล้วเนี่ย บัก
ว่าจะสัก5 โล 6 โลเลย
เออ
จินตนาการเอาอย่าเป็นตัวใหญ่อะ
โอ้นี่ครับ
เอาใส่คู่นี่แล้วมาต่อ
เจ๊โชว์ดิ นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่ครับ ปลาตองกายครับ โอ้แม่นครับแม่น
ยี่สกโดดครับยี่สกโดด
โอ้ถอยกันมาครับ
ยี่สกโดด
เอา
เฮ้ย
โอ้ยอย่า
ปลายี่สกโดด
เดี๋ยวมาตักปลาตอง เฮ้ยใส่ถังไว้ ปลาตองใหญ่ เนี่ยเห็นด้านหลังมันเนี่ย เห็นไหม ตัวใหญ่นะ ตัก
ไหน
นั่นน่ะหลังมันนั่นแหละ เออนั่นแหละเข้ามา อ๋อน่ะโอ้ย <laughs> ล้าง ของไอ้สิทธิ์มันหลุดเมื่อกี้เนี่ย เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ครับ หลุดมือร่วงน้ำอีก โอ้ นี่ครับ ครับ สวยๆครับ โอ้ ตัวเก่าป่ะเนี่ย อ่ะ โอเค ลาบเหนียวครับแซ่บๆครับนี่ตัวนี้ เท่าหน้ามาแล้วครับ ตัวเท่าหน้า
โอ้โห
โอ้ มันมองไม่เห็นตามเพื่อนเช็ดถูถูเออถู เออถูเสื้อน่ะ
มัน เพื่อนถึงเก่าแล้วโว้ย
เออสะอาดแล้ว
ดูสั่งสะอาด
สกายทองเนี่ย <laughs> โอ้นี่ครับ ลาบเหนียวครับ พี่น้อง ใส่ตะข่ายรถ ตักมันนี้ นะ โอ้ตะเพียนครับ เออโชว์หน่อยดิ หลุดมือ ครับ ดูปรากฏครับโอ้โหกดใหญ่ครับ
นี่แล้วครับปลาช่อนปากแหลม
ใหญ่สุด <laughs> นี่ครับสวยงามครับ ตัวนี้ เยี่ยมเลยครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ